เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
โอ้โหคุณผู้ชมคะเห็นเครื่องประดับสวยๆจากดอกไม้แบบนี้นี่เหมือนดอกกล้วยไม้ปลอมเลยใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วนะคะทั้งหมดที่เห็นนี่ทำจากดอกกล้วยไม้จริงๆค่ะตอนนี้มินนี่อยู่ที่แอร์ออคิดนะคะสวนกล้วยไม้ครบวงจรอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเขานะทำทั้งเพาะปลูกขายแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยเดี๋ยววันนี้นะคะพาไปชมความสวยสดใสจากดอกกล้วยไม้กันในสวนเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่เอ็กซ์นะคะเจ้าของสวนแอร์ออคิดอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกว่าจะมาเป็นแบบสวนกล้วยไม้ครบวงจรอย่างเงี้ยที่แอร์ออคิดเราแบบทำกันมานานขนาดไหนแล้วคะพี่เอ็กซ์
ทำมาผมรุ่น 3 ทำมา 50 ปีปลูกเยอะด้วยพื้นที่ก็ประมาณ 200 กว่าไร่ก็ถือว่าเยอะหลายหลายล้านต้น
ค่ะ วันนี้เนี่ยมีจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านของคนที่ไม่รู้เรื่องกล้วยไม้เลยรู้แต่ว่าสวยอย่างเดียวแล้วนี่ก็คือกล้วยไม้ เอางี้เริ่มตั้งแต่แบบ basic ก่อนค่ะพี่เอกเราแบบมันควรจะรู้อะไรเกี่ยวกับแบบสายพันธุ์ของกล้วยไม้แยกลักษณะหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยของเขาพี่เอกพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้สบายมากครับ
โอ้โหอันนี้ คลาสสิกจริงๆพี่เอก <laughs> ไหว้พระ ใช่ไหม
ครับ ชาวสวนเราเรียกกันว่าบอมหรือบางคนเรียกว่าโซเนีย เห็นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นชาวต่างประเทศเนี่ยนะฮะเขาว้าวนะซื้อกันไม่แพงเนี่ยแต่ถ้าในต่างประเทศ
ค่ะ
แพงการใช้งานเขาเนี่ยถือว่าทนกว่ากล้วยไม้สกุลอื่นจะจัดเป็นไม้กระถางตามโรงแรมสนามบินในเมืองไทยเนี่ยจัดเยอะหรือถ้าเราได้ตัดเฉพาะดอกเขาไปแล้วเนี่ยส่งออกไปในทั่วโลกเนี่ยอายุการใช้งานของเขาเนี่ยเขาจะมีความอดทน
ค่ะ เอา
10 วันถึง 14 วัน จึงเป็นความคุ้นชินของ ชาวต่างชาติว่า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงกล้วยไม้ที่จะไปประดับตกแต่งใช้งานต่างๆเนี่ย
อือหือ
สีเนี้ยเป็นรุ่นท็อป
กล้วยไม้ด้วยความที่มันมีเยอะมากเลยอ่ะมินแบ่งสายพันธุ์หรือแบ่งอะไรยังไงเขาได้ไหมคะ
ถ้าตัวที่เป็นการค้าเนี่ยนะฮะที่จะเฉพาะตัดดอกหรือการขายเป็นไม้
ค่ะ
pot plant เป็นไม้กระถางประดับตกแต่งเนี่ยอาจจะมีไม่เกิน10 สกุลอย่างที่สวนของเอ็กเนี่ย
อ่ะ อืม
ผมก็จะถนัดกล้วยไม้สกุลหวายเนี่ยไหว้พระการบินไทยเนี่ยืก็คือหวาย
อ ม
80% ในตลาดเนี่ยก็คือกล้วยไม้สกุลหวาย
อืม
ลำต้นยาวๆสูงๆแบบนี้แตกลำต้นแตกหน่อขึ้นมาเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะช่อฟอร์มแบบนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นก็เป็นหวายนั่นแหละเราชาวสวนกล้วยไม้เนี่ยเรามีการพัฒนาให้มีความหลากหลายมีลูกเล่นมีสีสันแฟนซี
ค่ะ อืม อื
ให้แบบลูกค้าไม่เบื่อนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ทุกโอกาสเลย
ม ค่ะ หนึ่งก็คือสกุลหวายค่ะมีอะไรอีกคะพี่
ครับ แคทเธอรียา ดอกเขาก็จะน่ารักพรีเมียมดูแพงแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีกลิ่นหอม แวนด้า
แวนด้าโอ๊ยชื่อน่ารักนะ
เป็นไม้รากอากาศรากเยอะรากยาวๆแล้วก็ไม่ต้องใส่กาบมะพร้าวด้วยในการปลูกนะฮะแล้วดอกของเขาก็สีสันแบบเหมือนกับหลากหลายสีเข้มดุดันแล้วก็จะมีฟาแลนอปซิส
อืม ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานกล้วยไม้เมืองหนาวจะเป็นแบบช่อยาวดอกสวยฟอร์มสวยก็คือจะเป็นชุดของขวัญพรีเมียมฟาแลนอปซิสจะเลี้ยงยากเพราะว่าเป็นไม้เมืองหนาว
ค่ะ
มีราคาแพงครับแล้วก็กลุ่มของพวกกล้วยไม้ป่า กล้วยไม้สกุลช้าง
ค่ะ
แกมมาโตแล้วก็เอื้อง เนี่ยฮะที่ผมเก็บจากในสวนเนี่ยผมก็จะเก็บมารวมกันไว้ก่อนทำการคัดแยกเพราะว่าบางต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะสวยเป็นแบบแม่พันธุ์
ก็เอากลับเข้าไปใหม่
ก็ต้องเอาไปเก็บเพื่อเอาไว้ต่อยอดทั้งหมดเนี่ยคือสกุลหวายเลย
ค่ะ โอ
คือเราเนี่ยถนัดมากแล้วก็ปลูกเยอะมากเรียกว่าถ้าพูดถึงในประเทศเนี่ยสกุลหวายเนี่ยเราถือว่าเราผลิตเยอะมาก
้ ค่ะ คุณผู้ชมให้ดูนะคะกล้วยไม้สกุลหวายนี่คือมันมีหลายสีหลายลักษณะ
อันนี้นี่เป็นสีฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยยังไง
นะฮะ คือสีดอกผักบุ้งมีท่านอาจารย์ฮวงจุ้ยหลายท่านเนี่ยแนะนำว่าให้คุณลูกศิษย์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ใช้กล้วยไม้กล้วยไม้นี่ถือว่าเป็นดอกไม้มงคล
อา
และถ้าเป็นสีขาวปากแดงขาวปากม่วงเนี่ยจะเป็นสีที่ถูกโฉลกช่วยส่งเสริมช่วยแก้
ค่ะ
นะฮะ
โอ
เพราะฉะนั้น้ผมจะมีเคสพี่ๆเนี่ยมาตามหากล้วยไม้
ค่ะ
สีดอกผักบุ้งขาวปากแดงเนี่ยเยอะมาก ถ้าผู้ใหญ่หน่อยเนี่ย
อืม
บางทีจะชอบออกสีแดง
ค่ะ
ชมพูสีม่วงแบบนี้มันมีสีสันดีสีเขาขึ้น
ค่ะ
ไม่จืดหรือ
จริงพี่เอกเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยสมมติยกกล้องมือถือถ่ายหนูส่งให้แม่ปุ๊บ
เนี่ย ครับ
สวัสดีวันจันทร์ได้เลย <laughs> ใช่ไหมผู้ใหญ่จะชอบถ่ายดอกไม้ส่งกันแล้วดอกไม้ที่เห็นกล้วยไม้จะสีสดๆอย่างเงี้ย
เอ๊ะ อ่ะ อ๋อ ถ้ามาเที่ยวที่สวนนะ
ค่ะ
มาถ่ายรูปได้ตามสะดวกเลยแล้วไปส่งรูปสวัสดีได้ผมว่าหลายเดือน
ครบทั้งอาทิตย์อย่างนี้เลย
หลายเดือนเพราะว่ามีความหลากหลายเยอะมาก ขออนุญาตพาไปดูอันนี้เป็น signature
อันไหนคะ
สีสันของเขาเนี่ยดุดันมีทั้งสีเข้มสีอ่อนภาพรวมเนี่ยเป็นสีสว่าง
อืม อา
จัดงานเนี่ยเหมือนกับถ่ายรูปขึ้น
ค่ะ
ชื่อว่าฮาวายแฟนซีสีสันเขาเนี่ยขึ้นไฟเวลาไปจัดงานเนี่ยมันถ่ายรูปแล้วมันขึ้น
อืม อย่างงี้ย้อนกลับไปถามพี่เอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้วยไม้เขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นปกติทั่วไปแล้วเขามีได้กี่สีคะ
โอ้ก็จริงๆก็ครบหมดเลยขาวชมพูแดงเขียวเหลืองส้ม
ค่ะ
ชมพูก็มีอีกหลายรูปแบบชมพูมีลวดลายเขาเรียกชมพูลายนะฮะชมพูเข้มชมพูอ่อน
ค่ะ อืม
คือมันมีความหลากหลายเยอะมากนั่นคือพื้นฐาน
อย่างของที่ แอร์ออคิด เองเนี่ยมี lab ด้วยซึ่ง lab ใหญ่มากเราพัฒนาอะไรบ้างคะใน lab เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ในแลบเนี่ยเปรียบแล้วเหมือนกับเป็นโรงงานที่ผลิตนะฮะ
อืม
แต่การที่จะได้ของแปลกใหม่เนี่ย
ค่ะ
เกิดจากฝีมือด้วยมือในการผสมเกสร
อื
ในการผสมพันธุ์ด้วยมือเราเนี่ยแหละเกิดการตั้งท้องในฟาร์ม
ม ค่ะ ค่ะ
พอเขาท้องแล้วท้องแก่แล้วผมก็จะตัด
ค่ะ
ไปเพาะในห้องแลบครับ
อันนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือ lab กล้วยไม้ครั้งแรกในชีวิตที่ไม่เคยเข้ามาอุ๊ยอารมณ์เหมือนห้องวิทยาศาสตร์เลย
อันนี้เป็นขวดแม่พันธุ์ครับ
แล้วแต่ละขวดเขาจะเหมือนจะมีแบบบาร์โค้ดเลขบอกอะไรแบบนี้ด้วยนะพี่เอกนะ
ครับนี่ก็เริ่มเพาะในแลบมาเนี่ยประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง ปีครึ่งต้นเท่านี้เหรอพี่เอก
โตช้าครับเพราะว่ากว่าเขาจะยืดแล้วเราก็ต้องมีการแบ่งเซลล์เขากว่าจากที่เราได้กล้วยไม้มาต้นเดียวเนี่ยแล้วจะให้มีเป็นหมื่นต้นเนี่ย
โอ้ อืม ค่ะ
ก็เลยต้องใช้เวลาแบ่งเซลล์เยอะครับ ต้องมีความตั้งใจ
ค่ะ
ใจเย็นแล้วก็มีความใส่ใจตัวครีมตัวแหนบ
อืม
นะฮะอุปกรณ์เนี่ยต้องจุดไฟเผาฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลาตู้เนี่ยเขาก็จะเป็นพัดลมเป่าดันอากาศออกมาทางด้านนอกไม่ให้เชื้อเข้าไปทางด้านใน
กล้วยไม้เขาจะติดเชื้ออะไรได้คะพี่เอกแล้วถ้าเกิดว่าติดเชื้อจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ
มันเกิดเป็นเชื้อรา นะฮะก็แค่นี้ก็ถือว่าติดเชื้อแล้วก็ไม่แข็งแรงก็ต้องทิ้ง
อ๋อ อืมซึ่งในขวดที่เห็นแบบนี้ถ้าเกิดว่านักเพาะเลี้ยงมืออาชีพนักเล่นกล้วยไม้เขาก็คือเอาไป ปลูกต่อได้
ใช่แต่
นี่
เนี่ยฮะเราเพิ่งจะกระจาย40ต้น
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรออีกประมาณ3เดือน4เดือนฮะต้องรอเขาแตกรากให้ต้นเขาใหญ่ใหญ่จนโตแน่นขวดเลยถึงจะแข็งแรงพร้อมที่จะส่งให้คุณลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะ โอ้ต้นกล้วยไม้ต้นหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากว่าที่เขาจะออกดอกนี่ใช้เวลากี่ปีคะพี่เอก
ก็ในแลบประมาณ2ปีแล้วก็ในฟาร์มอีกเกือบ2ปีครับ
ค่ะ
ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าจริงๆเนี่ยใน
ค่ะ
ภาคเกษตรอื่นๆเนี่ยเขาก็ใช้เวลาเยอะๆแบบนี้คล้ายๆกันนะฮะแต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยเราก็ดีใจที่ว่าเขาจะไปเป็นสีสันความสุขความสดชื่นให้ในตลาดโลก
กำลังสนุกสดชื่นกับเรื่องราวของกล้วยไม้กันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าสวนเด็ดของเราวันนี้หมดเวลาลงซะก่อนค่ะ วันจันทร์หน้าค่ะ มาชมกันต่อกับกล้วยไม้ที่ถูกพัฒนา จนมีสีสันโดดเด่นมีต้นเดียวในโลก และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้กล้วยไม้สวยๆไปปลูกเลี้ยงนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือว่ามาเที่ยวชมเองก็ได้ ที่สวนแอร์ออคิดอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร